ต้องทำอะไรอ่ะ
เขียนนี่แล้วก็แปะพี่มด แล้วก็วาดรูป
Chimpanzini bananini. Wow. Wow. Manucci, monkey, monkey, monkey,
เป็น ที่อะไร
เอ้ย
Ta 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 ta. Sahur.
กว่าจะได้
Tung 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 sahur.
แต่คือแล้วก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรมันอ่ะ สู้มันไอ้ตุ้ม น้องสู้มันไอ้ตุ้ม
เขียนยากแล้วที่ผ่าน
Ta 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 ta.
ตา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 ลาแล้วตาลาล่า
What? What?
ฮะ
เออ
ฮะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่พี่อยากได้อันเนี้ย อันนี้ได้มีแล้ว ได้ครั้งแรกอ่ะ มีโค้ดคนแรกนะ นี่เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะมีวิธีการโหลดนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โหลดให้ดู mod อ่ะ
ย่าเหมือนตรงย่าเลย
เขียนมาว่าหน้าเหมือนแบบนี้เลยอะ แต่เอง อะไร
หวดหวด หวด
อ่านี่ไงเจอแล้ว
ฮัลโหลเตอร์
เดี๋ยวพี่จะโหลด mod ให้ดูนะทุกคน
เขาเห็นไปแล้วเจ้า
ใส่โค้ดลงไป ใส่โค้ดที่ก๊อปลงไป แล้วก็ย้าย ย้ายมา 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 ลบชื่อ ชึบ แล้วก็ลบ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 แล้วก็ค้นหา ย้ายอ่าได้ แล้วก็โหลดไป โหลดเลย แล้วก็รอ สิบวินาทีฮะ เราโหลดแล้วก็ไปที่ add file แล้วก็รอ
เอ้า ก็เขาก็หันในติ๊กต็อกแล้วเหรอ
คอมโบที่สอง
เข้ากับหาใน TikTok แล้วเหรอ
ก็เขาหันติ๊กต็อกเปิ้นเปิ้นลงรูปสวยอยู่โล
คนที่ถามเหรอ
คนที่ถามมา
อยากใจ
อันนี้มั่วเลยละกัน
อันนี้คือคนที่ถาม
แล้วสองคนอื่นเป็นเลยนะ
เสร็จ เหลืออีก
อันนี้งงว่ะ
โอ้เจนนี่ เหลือเจนนี่อีกคนหนึ่ง
เหลือจอห์นนี่
จอนนี่จอนนี่เดี๋ยวพี่จะวาดจินให้ดูนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ พฤษภา
เฮ้ยเสร็จแล้วอ้าวอันนี้โหลดไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ ถ้ามันถ้าถ้าโหลดได้มันต้องขึ้นรูปกระดาษก่อน
อันไหนอ่ะ
อ่าเจออีกแล้ว
อันไหนก็
อ๋อ เว้ย
แอนเบิร์นอันมาเก
เยีย
เออเออห้องอันที่สองอ่ะ
อันที่สองอันว่าแหน
อุ้ย
นี่เท่มาก
แหแห แหหัว
มาแล้ว โหลด
เป็นตัวหลุดเลย
อะไรวะ
มีไหมมีไหมขอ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 ค่ะขอค่ะขอค่ะผมขอ
ขอตะลิ
เสือ
ดี
ไม่รู้ภาษา
ตัว ตัว
มันรภาษาอังกฤษ
เร็วอ่ะโหลดได้เย้ กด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 โอเครอ
อันอังกฤษปีนี้ค่ะ
ฟินิเชอร์
ผู้ฉันมาได้ติวผู้ฉันบอก บอกแล้วก็จำ
โหลดสิวะ โหลดสิ
เธอ วันนี้เธอมาบ้านฉันมาได้จริงๆ
ก็จะไปตั้งแต่เรียนแต่สามโมงใช่ไหมแหละเรียนมาห้าโมง
โหลดว่า
ทำไมเกิดมาได้กัน
อ่ะเนี่ยได้ละ
ไปแบบบื้อเลย
แอปไฟล์ไฟล์อยู่ไหนไฟล์
ตัวอยู่ใน
เอออยู่ในเรียน
มันโหลดได้หมดเลยแอปไฟล์
เดินมา
อ้าวรูปกระดาษ เลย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 
มันไก่
เลย
ถึงโยนหนอมแบบ
โหลดโหลด
หาหนังสือก่อน
นี้ พี่เต้พี่พี่เต้
เย้ โหลดได้แล้ว
น้องอยากลองหนึ่งหนึ่งกับพี่อะ
มีอะไรได้ละ
อ๋อคือฉันจะบอกคือแบบตอน
ได้ละหนึ่ง
พี่เต้น้องอยากลองหนึ่งหนึ่งกับพี่อะ
ถ้าแบบฉันมีอังกฤษอยู่ฉันก็คือแปลมาเธอนั่นแหละแล้วฉันก็มารู้อะไร
น้องใช้กระบองเหล็กได้ไหม
ฉันก็เลยถามครูชาว่า
มาดิ
อะไร
ได้ไหมพี่
ทำเดอร์ตัว
น้องอยากลองวัดฝีมือกับพี่อะว่าน้องเสียนขึ้นหรือยังอะ
ทำเดอร์ มันต้องไหวแล้ว เสียเวลาเสียเวลาเนี่ยที่เล่นแบบมีมือถือแม่งนานเลย
ทำไมตัวหนังสือเธอเป็น
รอ
ไอ้ย่า
ตอนเย็นก็ไม่มีเวลาเพราะคุณคุณจะ
ฮะ
ทำไมตัวหนังสือตัวเป็นจะอ่าน
กลับมา ได้จะกลับช้าเสีย
ก็ต้องเขียนเร็วๆหน่อยพี่เจเนาะ
เออ
ปกติดานะปกติแบบอูเออ
โอ้ยโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
สวย
สามศพ
ฉันเขียนแล้วแต่ฉันก็กินโดนแต่ขี้โมย
สุดยอดเนี่ย โอเค
ไม่มี
เอาไปใช้ได้นะแบบนั้นมันโหลดได้ทุกเวอร์ชัน ไมน์คราฟฟรีก็ได้
งำงำงำ
ยำพ่อมึง
ขโมย
แต่แต่วันนี้ฉันก็แบบ
ผมมีผู้วางเจ้าผู้วางไข่อะ
ตก
แล้วเธอก็ ออกกันหลายวะฮะ
โอ้ย
เออ เราไม่มีเกมที่โชว์
เมื่อคืนแม่ฉันขำฉันนึกว่าแผ่นดินไหว
พระแพงพระแพงบวมเกินไปจนแม่พระแพงคิดว่าพระแพง เพราะว่า
ไม่เมื่อคืนแม่ดูคลิปตลก
ไม่อยากลองใช้อติอะ
แล้วแม่ขำฉันนอนอยู่ดีๆนึกว่าแผ่นดินไหว
กับพี่
เร็ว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 เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้ว
เตียงมันสั่นใช่ไหม
อืม สั่น
สุดท้ายคืออะไร
ไม่ได้อะ
โอ้โห
พี่เจมันไม่ได้
นี่ไง
กำลังโหลดอยู่
โอ้ยแล้ว
ลูกตาลด้วยเพื่อลูกตาลน่าจะเยอะมากเลย
เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ด yes
เลี้ยงอีก แคร์แบร์สิบตัว
เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า
มาลีโชว์แคร์แบร์บนโต๊ะให้พระแพงดูหน่อย
หนึ่งร้อย yes โหลดได้แล้วโหลดได้แล้วอ่าอ่าโอเคโหลดได้แล้ว
โชว์แคร์แบร์บนโต๊ะให้พระแพงพอนะพระแพงอยากเห็น
โหลดโหลดได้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  โหลดได้ เย้ โหลดได้อีกหนึ่งละตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรไม่รู้โหลดไปก่อน
โอ้
พี่พี่พี่
บนที่นอนบนที่นอนบนที่นอน
ไม่อยากลองเล่นกับพี่กับกระบองเหล็กเปิดอันตีอ่ะ
โอ้ยอีห่าอีโยชิมึงจะขอท้าอะไรกันนักหนาวะ
เราจะขึ้นสีกระปุกเราจะฮือไอตู้เซฟสีฟ้าบนกอ
เรื่องของกู งั้นพี่ว่าใหม่ก็ใหม่
เสื้อ
วันใหม่มันใช้อันนี้ได้นะเหล็กดอได้นะพี่ขอบอกเลย ใช่ไหม
ไม่กลัว
วันใหม่มันใช้เหล็กดอได้นะเมจะคิวน้อยอ่ะบอกเลยพี่ขอบอกเลย
ไม่กลัว
นี่
ไม่ใช่กระบองเหล็กจากการก็ได้แล้วมั้ง
เออนี่เป็นไรเนี่ย
อืม
โอเคแต่คิดว่า
อีนี่มันเป็นไรไม่รู้ไม่อยากนั่งข้างมันเนี่ยเอาตีนมาลูบขามันเนี่ย
นี่น้องทำแบบนี้ก็ตา
โรคจิตนะเนี่ยแบบเนี้ย
อีนี่ก็ลูกจิต
นี่ ไม่ได้โลก
อีสมอง
อ้า
มาแล้ว
ว มาแล้วอีกหนึ่ง อุ้ยมาแล้วอีกหนึ่ง เฮ้ยทำไมพี่ได้บ่อยจังอ่ะ
ทำไม
เอามาเลยหนึ่ง
ทำไมนิ้วกูเป็นแบบนี้วะไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ตามทำไม
โดนซื้อไปแล้วนะ
ตูมแตก
ร่างกายแม่งยังไม่ได้ซื้อเลย
ปัญญาอ่อน อะไรอ่ะ โอ้ไม่เอาไม่
ถั่วก็จะขโมยของของบ้านเปิดได้กะ
มอนเทอร์เลอร์อยู่ไหน โอ้ อ่านี่ไงเจอละ
เสียงดังพวกเบาเสียงหน่อยก็ได้นะ
อะไร ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะปรสิต อุ้ย อันนี้พี่มีแล้ว อันนี้พี่ก็มีแล้วมีหมดอ่ะเดี๋ยวนะ
อุ้ย
อันนี้พี่ก็มีแล้ว
ไอตัวนี้น่ากลัวจีเลย
ตีแกะ
พูดไป
พี่ก็มีนะแบบนี้อืมอะไร
ตกใจจริงหรือตกใจปลอม
แตก
มีหมดอ่ะมีหมดมีหมดมีมีอันนี้ ยัง มี มีหมด อะไรเนี่ย
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรนะมิ้น
วรนุช
มิ้น
น้ำเม่น อะไรวะ
มันตก
อยากเจออยากอยาก
เดี๋ยว
อยากเจอพี่รถไฟตกอ่ะ
มานะครับ
ในอีกสองเกมอยากรู้อ่ะว่า
เออเออเออดิสอที่นิ้วโอ
ไอ้กระบองเหล็กเปิดอติมัน้จะสู้ได้เปล่า
ย
อยากรู้แค่เนี้ย
แฮมเบอร์เกอร์
skill เดียว
เอาเกมแฮมเบอร์เกอร์ป่ะ
ได้
skill เดียวอ่ะรู้เรื่อง
อุ้ยมาอีกแล้ว อุ้ย อันนี้มีแล้ว อันนี้ก็เกี่ยวอะไรหมาเกี่ยวอะไร
มารีคอแผล
อุ้ยเหี้ยน่ากลัวอยู่เด้อ
อันนี้มีแล้ว
อุ้ย
แต่เดี๋ยวผมแค่
อันนี้ยังไม่มี
อันนี้คางยาวมากเลยอะ ไปเสิร์ฟคางมาเหรอ
อีกละเนี่ยที่มีแต่บล็อกไมค์ครับอะไร
มีแต่
มีแล้ว อันนี้น่ากลัวอยู่นะ
ในในในโทรศัพท์มีแต่ฟีดแอลมอน
อยากให้ เฮ้ยอันนี้พี่เสกให้เห็นเลย
มีแล้วมีแล้ว
อยากเห็นแอลมอน
อันนี้ก็มีแล้ว
มาเลย
มันก็มี
แก
มันมีหมดแล้วอ่ะมีทุกที่อ่ะ
อ่า
มารีมารีมาหาได้เลยเชียว
อะไรของมัน
โอ้
ปลาปักเป้า
มันหน้าเหมือนมะปางนะ
กินอะไรหรือเปล่า
ว่าไง
มันกินมันกินปักเป้าอ่ะ
ว่าไง
เมื่อกี้จริงมันกินลูกอมเปรี้ยวที่พี่เสือ
เออเออ
ว่าไง ไง
อุ้ยเดอะล็อกเกอร์
ทุกคนไม่ได้เล่นเกมนี้มัน
เดอะก็อด
อุ้ย
มันคงไม่ได้เล่นในโทรศัพท์นี้แล้วแหละ
อะไรแมนชินอันนี้มีแล้ว มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
รู้ไหมทำไม
มีแล้ว มีแล้ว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 
ตัวเมื่อกี้หน้าตาโคตรเหี้ยเลยอะ
มีหมดอ่ะ
หาพี่เจไม่
หวีเหรอ
อันนี้ แล้วมึงไม่ขับได้อะไรโง่
เปิดตู้เย็น
เฮ้ย
อุ้ยมันอุ้ยมัน
มันจุ๊บจุกกระจุกกัน
กิน อุ้ยอะไรวะ
มันแลบลิ้นกัน
มันจุกกระจุกกัน
เอ้ย
พี่เต้หนูเจอรูปคนขี่ควายด้วย
โจรมาแล้วโจรมาแล้ว
โอ้ตะไคร้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เหมือนอยู่นะ
ก็ก็ก็ถูก
เห็นบ่อยแล้วน้องอ่ะ
เออชอบเพลงเนี้ยตอนที่ไอ้หมามันมาฟัง
อีกแล้ว
เจอพวกหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ย
มีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว
บางทีคนคอบิดอย่างนี้ทำตามเลย
มีแล้ว มีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้ว อันนี้ที่มีอยู่แล้ว มีหมดมีอันนี้ยังไม่มี
มีแล้ว